ครับ สืบเนื่องจากที่ทางสำนักงาน สลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทำสัญญากับทางจังหวัด ในเรื่องการจำหน่าย สลากกินแบ่งรัฐบาลในราคา แปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งจังหวัดกระบี่ก็ได้ มอบให้ผู้พิการจำนวน สี่ รายนะครับทำการจำหน่ายสลากในส่วนนี้ ก็ต้องขอเรียนให้พ่อพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ได้รับทราบนะครับว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคา แปดสิบ บาทมีอยู่จริงนะครับ ท่านสามารถที่จะมาซื้อได้ที่หน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่ แล้วก็ท่านก็สามารถมาเลือก เลือกซื้อในในลักษณะซื้อซื้อปลีกนะครับซื้อปลีก ซึ่งกรณีนี้ทางจังหวัด ก็ได้ มอบกับทางผู้พิการชัดเจนแล้วจะไม่มีการจำหน่ายเป็นเล่มเด็ดขาด จะจำหน่ายในลักษณะ ขายปลีกให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ที่จะหาซื้อสลากกินแบ่งในราคา แปดสิบ บาทนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นการจำหน่ายสลากที่เกินราคา ในที่ต่างๆมากมาย แต่ก็จะเรียนพี่น้องประชาชนว่าถ้าท่านจะซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลในราคา แปดสิบ บาทก็ซื้อได้นะครับที่ หน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่ครับ